สวัสดีครับท่านดอกเตอร
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ
ครับครับ
วันนี้มีอะไรให้ชมครับเนี่ย
วันนี้ผมจะมาตัดแต่งของไอ้อีโก่ยครับ อีโก่ยเราปลูกไว้ อ่าพอดี ตัดไปหน่อยหนึ่งแล้วแหละ เนี่ยดู
โอ
อันนี้เราให้ให้มันเหลือต้นเดียว
้
พอมันมีต้นต้นต้นเล็กต้นน้อยเราเราเราตัดทิ้งหมดนะครับเอาให้มันเหลือต้นเดียว
อ๋อมีแขนงเล็กเนาะ
แล้วก็พวกที่เป็นหนวดเป็นอะไรออกใบใบช่วงนี้ให้ออกก่อนช่วงนี้ยังไม่ต้อง
อ๋อมีหนวด ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะสะสมอาหาร เห็นไหมว่าเขาจะสะสมอาหารแล้วต้นเขาจะเข้าเข้าเปลือกสีน้ำตาล
อืม
นะครับ ส่วนนี้ยังไม่ได้ผสมสะสมเนี่ย ถ้าเป็นหนวดเป็นอะไรเราตัดออกเพื่อลดในเรื่องของการ สิ้นเปลืองอาหาร นะครับ อ่า
เขาเรียกผักอะไรนาย
เสร็จแล้วเราก็ไปถึงขนาดเนี้ยแล้วก็เบรก
อ๋อกำลังต้ม
อีโก่ยอีโก่ยเขาเรียกอีโก่ยครับ อ่าเราเบรกคือตัดตัดแล้วเขาจะแตกออกใหม่
อ๋อ
นะอย่างอีกสักพักเราก็จะเบรกแต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้ยัง นะ อืม อืม
โอ้ต้นนี้ งามขึ้นงามขึ้นเลยนะ
จะได้สามกิ่งนะครับเสร็จแล้วที่ทางก็จะไปนู่นนะครับอันนี้เราตัดให้แล้ว
อ๋อ
นี่
อืม
อ่าเป็นหนวดเป็นอะไรเราตัดทิ้งไปก่อนได้ไม่เป็นไรนะครับ
หมากผลมันเป็นไงบ้างครับเนี่ย
หมากผลก็เหมือนองุ่นแต่ว่าเพียงว่ามันจะ ลูกเล็ก แต่ว่ามันจะเหมือนองุ่นไข่ปลาต้องบอกเป็นอย่างเงี้ยเป็นองุ่นไข่ปลาเลย
อืม มีรสชาติเป็นไงครับ
แต่ว่า ถ้ารสชาติของเขาเนี่ย ต้นของมันยอดของมันเนี่ยจะมีรสเฟื่อนฝาดแล้วผลของเขาจะเปรี้ยว
อืม
แต่องุ่นเนี่ยต้นของยอดยอดหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะเปรี้ยว ลูกก็จะหวาน นะก็จะมีในเรื่องของการ
อืม อันนี้เฟื่อนฝาด
เฟื่อนฝาดแต่ลูกจะเปรี้ยว
คันคอ
มีส่วนในเรื่องของการระคายเคือง นะครับแต่มันก็ช่วยในเรื่องของป้องกัน
อืมได้
การ คือรักษา พี เอช ไม่ได้อยู่ในช่วงที่เป็นการเจริญเติบโตของโควิดอ่ะสามารถที่
เหรอ
ที่ที่ช่วยได้ก็เหมือนวิตามินซีครับเหมือนวิตามินซีวิตามินซีป้องกันไข้หวัด แต่ไม่ได้ฆ่าเชื้อนะครับคือแค่แค่ป้องกัน ไม่ให้เชื้อเขาขยาย แค่นั้นเองเพราะนั้นก็
มันกี่ปีมันถึงจะออกลูกครับเนี่ย
อ่าถ้าเป็นองุ่นหรือเป็นองุ่นป่าเนี่ย อีโก่ยเนี่ยหนึ่งปีออกลูกหนึ่งครั้ง
อ๋อ
นะครับช่วงที่เขาออกก็ เนี่ยหน้านี้แหละ ก็ แต่ว่าถ้าเป็นองุ่นเนี่ย องุ่นเขาจะชอบอากาศเย็นนิดนึงแต่ตัวเนี้ยเขาจะชอบอากาศร้อน นะบ้านเราจะร้อนเพราะนั้น สิ่งสำคัญนั่นก็คือว่าเราก็ต้องใช้ตัวเนี้ยเป็นต้นตอขององุ่นแล้วเราค่อยมาเสียบยอดเสียบอะไรที่เราต้องการ
เสียบยอดแล้วรสชาติจะเป็นยังไงบ้างครับองุ่นที่เสียบยอด
รสชาติก็จะเกิดการสังเคราะห์จากต้น กิ่งใหม่ เขาก็จะได้รสหวาน
อืม
นะครับแต่การหาอาหาร ความต้านทานของโรค ก็จะได้จากลำต้นต้นแม่
จะมีรสเฟื่อนคันคอไหม
ไม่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 เลยคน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 ละอย่างกันเลยจะหวานตามพันธุ์ขององุ่นเลย
อ๋อ จะไม่มีผลเสียตรงนี้เนาะ
ไม่มีไม่มีเพราะว่าการสังเคราะห์แสงการ สะสมอาหารเนี่ยก็จะไปสะสมที่กิ่งใหม่ ที่กิ่งที่เราเสียบเข้าไป
อืม
นะครับ
อ่าทั่วทั่วไปเขานิยมทำตอตอพันธุ์ด้วยจิโกยใช่ไหม
ไม่มีไม่
มีที่ไหนที่เขาทำครับ
ก็เคยมีที่เขาทำอยู่เป็นตัวอย่างแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูเพราะว่า
เป็นตัวอย่างครับ
ก็มีคนทำแล้วแหละเพียงแต่ว่าเขาไม่ดัง เขาไม่ดังเขายังไม่ดัง
ถ้าดรทำนี่อาจจะดังนะครับหรือดังเลยครับไม่ต้องอาจจะ
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะให้เป็นแนวคิดนั่นก็คือว่า เรามาเอาภูมิปัญญาชาวบ้านสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย มาต่อยอดสิ เนี่ยเอานี่คือต่อยอดจริงๆแหละคือหมายความว่าตัดกิ่งแล้วเอายอดมาต่อยอดหรือมาขยายต่อถ้าเป็นในทางวิชาการก็คือการนำสิ่งที่มีเนี่ยไป
อืม
ใช้ให้เกิดประโยชน์มาต่อยอด มาสร้าง มูลค่าเพิ่มอย่างเงี้ย
ถ้าเราทำได้สำเร็จนี่ต้องดังแน่นอนนะครับเนาะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
อยากอยากมาดูวันที่ดรต่อยอดกี่โกยนะครับ
อ่าได้ได้แต่สิ่งที่ที่สำคัญนั่นก็คือว่าตอนนี้ใครมี
เนาะ
ใครมีอีโกย
อืม
แถวป่าแถวอะไรมีก็ไม่เอามาขุดมาปลูกตามรอบบ้านไว้เลยมันปลูกง่ายเนี่ยเห็นไหมปลูกง่ายง่าย
ให้เก็บไว้ อ๋อ แล้วดรจะไปต่อยอดให้ใช่ไหมครับ
อ่าก็อาจจะต้องดูตาม YouTube แล้วก็
จะบอกวิธีต่อยอด
ซื้อพันธุ์องุ่นมาแล้วก็ต่อ
อื
เออไปต่อยอดไป
ม
เสียบตาไปติดตาหรืออะไรต่างๆนะครับ
อืม
มันแต่แต่ง่ายแต่ตอนนี้เขายังไม่ไม่ไม่ยังไม่เหมาะเพราะว่ามันยังไม่
ยังเล็กอยู่เนาะไซส์เล็กอยู่
ยังไม่น้ำตาลมันต้องน้ำตาล
ไซส์เล็กอยู่ออกยอดแล้วนะ
ยังใช้เยอะอยู่ เรายัง
กำลังโตกำลังโต
อ่าเรากำลังบำรุงต้นของเขาอยู่
กำลังบำรุง
อืม
อืม
อืมพอได้อยู่
อ๋อ
ก็ประมาณนี้แหละ
อ๋อขอบคุณท่านดรมากนะครับ
อ่าโอเคครับครับโอกาสหน้าเข้าใจกัน
ก็จะมาดูวันที่ดรต่อยอดสำเร็จ
ครับครับนี่นี่
ว่ามันจะเป็นยังไงอีกทีนะครับ
อืม